มีไฝที่หูดีไหมคะอาจารย์
ไฝที่หูเนี่ยนะคะความจริงจะบอกว่าดีมาก คือในตำราเนาะบอกว่าไฝที่ดีบนใบหน้าที่อาจารย์เคยพูดไปคือคิ้วกับปากใช่ไหมรวมทั้งใบหูด้วย หูนะถ้าอยู่หูหูจะแบ่งเป็นสามส่วนเนาะด้านหน้านะคะ ไฝที่หูวงนอกคือมีสติปัญญาดีเอาตัวรอดเก่งสามารถที่จะฝ่าอุปสรรคต่างๆได้ด้วยตนเองแล้วก็เป็นคนมีความมั่นใจตัวเองสูงนะคะนี่อาจารย์ก็มีนะคะส่วนวงใน วงในคือตูขอบตรงนี้นะข้างในนะ วงในนี่ก็คือจะเป็นคนที่แบบว่าจะมี สามารถประสบความสำเร็จในการทำงานได้ง่ายนะคะคือมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ถ้าอยู่วงในนะ ส่วนติ่งหูหูติ่งหูนี่ยิ่งดีเลยติ่งหูนี่คือร่ำรวย ร่ำรวยเงินทองชีวิตโชคดีสุขสบายเนาะคือแบบโชคลาภเลยนะตรงที่หูเนี่ยรวมทั้งจะเป็นคนที่แบบอายุยืนสุขภาพแข็งแรงด้วยแล้วก็สามารถลงทุนในระยะยาวได้ดีแบบลงทุนเรื่องหุ้นทำธุรกิจนะคะคือสามารถประสบความสำเร็จในบั้นปลายได้อยู่ที่ติ่งหูเลยนี่ดีมากค่ะก็ถ้าสนใจสักตำแหน่งนี้นะ สุดยอดที่สุดแล้วในบรรดาใบหน้านะ
สนใจอยากสักไฝมงคลกับอาจารย์ต่าย จิ้มลิงก์นี้ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ